สวัสดีครับ ผมแมน BizRunner นะครับ วันนี้ก็มาสู่ ตอนที่ 1 ของซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อ Treadmill Running ครับนะ คือต้องบอกว่าด้วยกระแสของ COVID 19 ทำให้การวิ่งข้างนอก เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าค่อนข้างลำบาก ไม่เหมือนแต่ก่อนเนอะ เราก็อาจจะต้องระวังเรื่อง Social Distancing การวิ่งก็ต้องรักษาระยะว่าไม่ใกล้คนมากเกินไป ผมเคยมีความสุขเวลา บางครั้งเจอเพื่อนเนอะเราก็ไปวิ่งข้างๆคนแล้วก็วิ่งไปกับเขา หรือว่าผมไปคนเดียวผมก็จะหาคนที่วิ่งอยู่ แล้วก็วิ่งไปคุยไปวิ่งไปคุยไป นั่นคือความสุขในการที่เราได้วิ่งเนอะ มีเพื่อน ร่วมทาง <laughs> ร่วมการวิ่ง เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้มันทำไม่ได้ วิ่งข้างคนก็ไม่ได้ แล้วก็สนามแข่งก็ไม่มี ผมก็เลยคิดว่าผม ต้องหาความสุขจากการวิ่งบนลู่ไฟฟ้าครับ แต่ต้องบอกว่าผมเป็นคนวิ่งลู่ไฟฟ้ามานานประมาณปีกว่า เป็นคนที่วิ่งข้างนอกน้อยมาก เพราะว่าเนื่องจาก เราซ้อม marathon เนอะแล้วก็เราต้อง save เวลา เราต้องการทำงาน การวิ่งลู่ไฟฟ้ามันก็ข้อดีก็ประหยัดการเดินทาง ไม่ต้องเดินทางนะ ไปแล้วกลับ ไม่ต้องแต่งตัว <laughs> ผมถอดเสื้อวิ่งนะครับ ในห้องที่บ้านเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องกลัวแดด ไม่ต้องกลัวฝน ไม่ต้องกลัวฝุ่น แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย ในเรื่องการเดินทางนะ แต่มากกว่านั้นคืออะไรป่ะ ต้องเรียกว่า เราไม่ต้องไปซื้อของในแบบ ระหว่างทางตรงนั้นนะ เราสามารถซื้อเป็นแพ็คโหลมา แล้วมาแช่เย็น แล้วก็ค่อยๆทานเอง ที่บ้าน แล้วเราก็สามารถดีไซน์จุดพักของเราได้ตลอดเวลา เช่น เราต้องการพัก 10 กิโล 12 กิโล 5 กิโล 3 กิโล พักตอนไหนก็ได้ ปกติถ้าวิ่งข้างนอกนะ เราต้องรอครบรอบจนเจอจุดพักก่อน หรือไปแข่งต้องรอ 2.5 โล 2.5 โล แต่เวลาเราซ้อมจริงๆอ่ะ เราบางที 12 โลค่อยกินก็ได้ 12 โลค่อยทานก็ได้ หรือ 6 โล 8 โลก็ได้ คือมัน วิ่งด้วยฟ้ามันได้ดังใจบางอย่างเนาะ แล้วก็ ผมก็จะบรรยายเลยนะครับว่า เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่เดี๋ยวต้องบอกงี้ครับ วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ ผมได้วิ่งไป 50 กิโลก็เลย ผมได้ทำวิดีโอบันทึกไว้นะครับ ก็เป็น ผมเปิดเป็น time lapse เนอะ ไม่งั้น ถ้ามาดูวิดีโอการวิ่งของผมเนี่ย มันจะต้องใช้เวลานาน เป็นความยาวประมาณสัก วิ่งประมาณ 50 กิโลนะ ก็ถ้าวิ่งจริงจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง ผมใช้เวลา 5 ชั่วโมง 45 วิ่งในเพจแบบ กดเบอร์ 8.7 อะที่ลู่ไฟฟ้า ก็ เพจประมาณ7กว่าๆนิดๆไม่เร็วมากสบายๆนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะแบบ ทำบันทึกไว้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆให้แบบเห็นว่าเราวิ่งแล้วเป็นยังไงซึ่งแบบ ก็แปลกดีเหมือนกันนะเพื่อนก็ถามเหมือนกันวิ่งยังไงวะนานๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไง ประมาณ วันอาทิตย์ก่อนหน้านั้นอ่ะวันที่26 เมษายนผมวิ่งจบมาราธอนบนลู่ไฟฟ้าครับ ซึ่งตอนนั้นใช้เวลาแบบ ก็อย่างที่บอกวิ่งสบายๆกับเพจ7ประมาณเพจ7ก็ ใช้เวลา4ชั่วโมง45ใช่เพราะว่าผมจะวิ่งประมาณ 6.5 กว่าๆใกล้ๆ7นะครับแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยคันน่ะ42โลเราไม่เคยวิ่งฟูลเลย วิ่งฟูลบนลู่ไฟฟ้าเลยแล้วกันทดลองดู <laughs> ยากง่ายไม่รู้นะแต่ว่าเป็นทางเลือกเดียวที่ทำได้ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เลยทำภารกิจ50กิโลบนลู่ไฟฟ้า วันนี้ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะครับแล้วก็ ขอเปิดให้เพื่อนดูด้วยกันนะครับ อ่ะ นี่คือห้องนะครับ มุมที่ผมวิ่งเป็นประจำนะครับก็จะเป็น ตอนนั้นผมวิ่งประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง 3:40 จริงๆแล้วผมเข้าไปในห้องนั้นประมาณ 3 โมงครึ่งแหละแล้วก็ยืดเหยียดสัก10นาทีซึ่งจำเป็นมากนะครับ การยืดเหยียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ท่าต่างๆเพื่อวอร์มเพื่อให้กล้ามเนื้อรู้ก่อนการวิ่งนะครับไม่งั้นเรามีสิทธิ์บาดเจ็บนะครับทุกวันนี้ผมยังแบบเผลอลืมเลยบางวันเนี่ย และลืมก็มีผลในการบาดเจ็บจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวบรรยายให้ฟังว่าในห้องเป็นไงเนาะในห้องเนี่ย เนื่องจากวันนี้ผมรู้ว่าผมจะถ่ายวิดีโอปกติผมไม่เคยถ่ายตอนวิ่งนี่เป็นครั้งแรกนะ <laughs> ตอนที่1 Treadmill Running ตอนที่1นะครับ ก็ภารกิจ50กิโล ที่เพจ7โดยประมาณนะครับ อ่ะด้านขวานะครับจะเห็นนาฬิกาอยู่นะครับก็ เป็นนาฬิกาขาวๆเนี่ยผมใช้ iPad แล้วก็เปิดโปรแกรมนาฬิกาไว้นะครับเพื่อจะได้เห็นเวลาคนดูได้เห็นเวลาไปด้วย แล้วก็ผมก็จะมีวางทีวีไว้ข้างหน้าเปิดรายการที่ชอบนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า ผมใช้ทีวีข้างนอกประมาณ43นิ้วเนี่ย ข้อดีคือเราไม่ต้องก้มครับ เวลา ผมไม่รู้นะ ถ้าเราใช้ลู่วิ่งไฟฟ้าที่มันมีจอเนี่ยบางทีต่อให้มันสูงขนาดไหนเราก็ต้องก้มอ่ะ แต่พอตั้งแต่เราใช้ผมใช้จอภายนอกอย่างเงี้ยผมไม่ต้องก้ม เวลาวิ่งมุมมันแบบ มันได้อะองศามันไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบต้องก้มอย่างเงี้ยคอนี่ไปนะ <laughs> อาจจะ บาดเจ็บได้นะจริงๆแล้วการวิ่งระยะยาวต้องระวังมากๆนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะผมก็จะมี iPad เปิดไว้นะครับเราจะเห็นจอองศามันมืดๆเพราะว่าผมเปิดให้สว่างน้อยสุด จะได้ไม่กินไฟแล้วเปิดยาวๆเปิดโปรแกรม Zwift ไปครับ อะไรงงไหม Zwift ก็คือเป็นโปรแกรม Virtual Run ที่เอาไว้วิ่งทั่วโลกกับคนอื่น ผมก็เก็บแต้มเก็บเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า เราได้เหมือนวิ่งกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเราก็เห็นคนอื่นวิ่ง แล้วเขาก็เห็นเราวิ่งแล้วก็ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดจอไว้แล้วได้เห็นว่าเราไปวิ่งที่ไหนแล้วก็เก็บแต้มไป ที่กางเกงด้านหลังเนาะจะมีเขียวๆอยู่เขาเรียกว่า Garmin Dynamic Pod Garmin Running Dynamic Pod นะครับ ก็เคยทำรีวิว ในช่องผมแล้ว สิ่งที่ทำคือผมจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ เพราะว่าการวิ่งระยะยาวเนี่ย ผมเป็นห่วงเรื่องการลงเท้าซ้ายขวาไม่ balance กัน หรือว่าการกระโดดสูงเกินไปไหมกินแรงมากเกินไปไหม ผมพยายามรักษาการกระโดดให้อยู่ที่ประมาณ เขาเรียกว่าความสูงต่อความยาวไม่เกินประมาณ 7% 7-8% โดยประมาณนะครับ ถ้ายาว 100 เซนผมก็โดดประมาณสัก 7-8 เซนนะครับ เพื่อรักษาเขาเรียกว่าenergy saving นะครับอ่ะ ก็อันนี้คือจุดที่ผมวิ่งกันประจำเลย ผมก็จะวิ่งอย่างเงี้ย นี่เปิด time lapse นะครับ วิธีการวิ่งช่วงแรกนะครับ ก็คือว่า10เขาเรียกว่าวันนี้ผมวิ่งไม่เร็วมาก วิ่งไม่เร็วมากนะ ลู่วิ่งไฟฟ้าผมเนี่ยจะเป็น DC 1.5 แรง Strength Master นะครับ คนชอบถามโอ้ใช้รุ่นไหน เก่ามากแล้วซื้อมา 20 ปีแล้วของไต้หวันนะครับ เร็วๆนี้ก็ ไม่รู้อยู่ผมนานไหมเพราะเราวิ่ง มากขนาดนี้นะครับ ก็เทคนิคคือผมวิ่งประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ผมจะพักประมาณปิด แล้วก็ถอดดึงสลักไอ safety อะพักสัก2นาที แล้วก็วิ่งใหม่2นาทีนะ แล้วก็วิ่งใหม่ ฉะนั้นผม50โลผมว่าพักประมาณสัก3ครั้ง3ครั้ง ครั้งที่4รู้สึกพักนิดนึงอ่ะ เพราะมันไปปลายนิดนึงอ่ะ คือ วิ่ง1รอบแบบผมจะได้มา12กิโลครับ แล้วก็12กิโลแล้วก็พัก12กิโลแล้วก็พัก เพียงแต่ว่า12กิโลที่พักเนี่ย ผมก็จะมีด้านข้างจริงๆไม่รู้เห็นหรือเปล่า ผมจะวางพวก ใส่กล่องโฟมเนาะ ก็จะมี เป็น cooler เป็นแข็งๆ เป็นพวกเจลแข็งที่เราแช่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็จะวาง ผม ทานเครื่องดื่ม M เนาะ เครื่องดื่ม M ไม่ใช่ M Sport มันเป็นเหมือนเครื่องดื่มเหมือนสปอนเซอร์ มันลดราคาอยู่ก็เลยซื้อ ก็กินวางแช่ไว้กับน้ำเปล่า แล้วก็มีเอแคลร์นะครับ แล้วก็เอแคลร์ก็จะวางเป็นลูกๆ คือเป็น1แพ็คก็จะมีทั้งหมด 6 ลูก ลูกหนึ่ง30 แคล เหมือนกินเจล 1แพ็คก็ประมาณ180 แคล ก็ลูกละ30 แคล ก็ คือผมขออนุญาตบรรยายเทคนิคไปด้วยแล้วกันเนาะกับการที่อยู่เนาะ ที่เห็นเนี่ย ผมก็จะวิ่งท่าเดิมนิ่งๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ พยายามรักษาฟอร์ม ไหล่ผมพยายามจะ ดึงไปข้างหลังตลอดเพราะว่าผมกลัวไหล่หอดไหล่หอก แล้วพยายาม เบิร์นว่า ถ้าจำไม่ผิดนะดูของเขาทรายนะเขาทรายหรือโทมาฮอคอะ ของ Runner Journey อะ เขาบอกว่า ให้โฟกัสที่ไหล่ โฟกัสที่ไหล่ อ๋อเขาทรายเขาบอกโฟกัสที่ไหล่ในการวิ่งให้โฟกัสที่ไหล่ไม่ใช่เหวี่ยงแขนแต่เหวี่ยงไหล่ ก็ตั้งแต่ที่ผมดูตอนนั้นมาผมก็เลยโฟกัสที่ไหล่ก็พยายามจะให้ หลังเชิดตลอดแล้วก็ ไหล่นี่อยู่ในทรงเดิมตลอดนะครับ แล้วก็ เวลาวิ่งเนี่ย อันนี้ถึงเวลาถึง 6 โมงเย็นแล้ว <laughs> แป๊บเดียว2 ชั่วโมงแล้ว ก็เวลาวิ่งอะปกติผมจะ พยายาม ที่จะรักษาฟอร์มแล้วก็ วิ่งในความเร็วที่ เราไปได้ ไปเรื่อยๆไม่เร่งใช้ความเร็วเดิมตลอดเกียร์เดียว <laughs> บางคนเขาบอกมี negative sprint negative speed ไม่มีครับเวลาผมวิ่งแบบ long run อย่างนี้ความเร็วเดียวตลอดเลย แล้วก็วิ่งยาวๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาตอนที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยอย่างที่บอกว่า มันจะมีเทคนิคหนึ่งก็คือว่า ช่วง12โลแรกน่าจะ12-13โลแรกเนี่ยผมจะวิ่งยาวแล้วก็ค่อยพักเครื่อง ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้จะมียื่นมือนะจะพยายามจะบอกว่ากี่กิโล แล้วก็ ผมก็จะ ดื่มเครื่องดื่มเอ็มไอตัวเกลือแร่เข้าไป ตามด้วยน้ำเปล่าเพราะว่าอยากให้มันเจือจางเพราะหมอเมย์เคยบอกว่าถ้าเข้มข้นมากเกินไปบางทีร่างกายมันดูดซึมไม่ได้มันกลายเป็นคาในท้องก็เลยต้องเติมน้ำเปล่าเพื่อเจือจางนิดหน่อย เนาะ แล้วก็กินเกลือแร่ อย่างเงี้ย ทีละครึ่งขวดกับเต็มขวด ถ้า12กิโลผมกินเต็มขวดก็เป็นขวดมันคือขวดเล็กครึ่งหนึ่งของเกเตอเรดอ่ะก็กินเต็มขวดไปเลย แล้วก็ถ้าประมาณสัก6โลผมกินครึ่งขวดแล้วก็6โลครึ่งขวด ช่วง20โลแรกนี่ผมจะพักประมาณ12โลกับ12โลเลยคือยาวไปเลย12 12ไปเลยเพื่อเก็บสต็อกตอนนี้ยังไหว แล้วก็ประมาณ12ช่วงประมาณใกล้ๆ20จริงๆจริงๆไม่ถึงประมาณ8โล12แล้วก็พักเครื่อง แล้วก็8โล แล้วก็ลงมาแล้วก็จะเริ่มกินเอแคลร์ละเพราะมันใกล้ ใกล้20ประมาณ20ละกินเอแคลร์ ขึ้นอยู่กับ1ลูกกับ2ลูกความรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นจะกิน1ลูกก่อนเพราะว่าวันนั้นกินมื้อเที่ยงมาแน่นมากแล้วก็รอบ่าย 3ที่ต้องรอบ่าย 3เพราะว่าตื่นเช้ามาวันนั้นครับแทบจะไม่อยากทำภารกิจแล้ว เพราะเนี่ยจะตื่นมาวันนั้นตกหมอนครับแต่ตั้งใจจะวิ่งแล้วก็แบบเจ็บเอ็นตรงนี้ไปถึง ไหล่เลยแล้วแบบเฮ้ยทำไงดีตั้งใจจะวิ่งแล้วเสบียงก็เตรียมแล้วก็ รอถึงประมาณเที่ยงแล้วก็ทานอาหารแล้วก็พยายามยืดคอตรงตลอด แล้วเราก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็วิ่งแบบทั้งๆมีอุปสรรคก็เราต้อง อยู่บ้านน่ะ <laughs> ไม่สำเร็จก็ไม่มีใครรู้หรอก <laughs> แต่ ถึงเวลาจริงๆครับผมก็ ลุยกับมันอย่างนี้แหละ คราวนี้เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะบอกว่า วิดีโอเนี่ย ได้25โลแล้ว ผมตั้งใจจะบันทึก50โลครับ แล้วมารู้ความจริงว่า Samsung อ่ะถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วนะผมใช้โน้ต8นะ เปิด Hyperlapse แล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ย มันได้มา4ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะดับประมาณสักตอนมันใกล้ๆ2ทุ่มอ่ะมันจะดับ เสียดายมากเลยคือแบบครั้งแรกเลยอยากเก็บไว้แต่แบบก็ไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวบรรยายต่อก็ มันจะมีภาพให้ดูว่าแบบผมวิ่งไปถึงตรงไหนแล้วอะไรเงี้ย พี่แต่ว่างี้ครับ สิ่งที่จะบอกก็คือว่า เวลาวิ่งแบบนี้เราต้องดีไซน์การกินครับ ดีไซน์การกินนี่คือข้อได้เปรียบของการวิ่งลู่ไฟฟ้าเลยระวังของกินอยู่ข้างๆเราจะรู้สึกอยู่ปิ๊บนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ยทำไมหิวอ่ะ พอรู้สึกใกล้จะหิวนิดนึงนะผมก็บอกเฮ้ยเราฟีดอาหารไม่ทันผมจะเปลี่ยนจากกินเจล1เม็ดก็กลายเป็น2เม็ด แต่นี่เป็นประสบการณ์ว่าเราต้องไม่รู้สึกหิวนะจริงๆการวิ่งต้องไม่รู้สึกหิวเลยแบบต้องเฉียดรู้สึกฉะนั้นต้องดีไซน์ว่าผมจะใช้วิธีการสลับ บางครั้งก็2เม็ดบางครั้งก็1เม็ด1เม็ดถ้าเราเว้นถี่เช่น ตอนช่วงท้ายๆผมแบบ4โลพักอะ <laughs> 4โลพัก4โลพักกินเม็ดเดียวพอ แต่ถ้า8โลพักหรือ6โลพัก2เม็ดได้ แต่ถ้า6โลพักใกล้ๆกัน6โลพัก2เม็ด6โลถัดไปก็เหลือแค่1เม็ดพอ อันนี้พูดถึงเอแคร์นะแต่เกลือแร่ผมค่อนข้าง กินถ้าเราพักสัก3ถึง4โลสัก4โลผมกินครึ่งขวด ถ้า6ถึง8โลผมจะกินเต็มขวดเลย คราวนี้ วันที่วิ่งวันนั้นเนี่ย อุปสรรคความรู้สึกเลยแบบ เอาจริงอ่ะผมเพิ่งจบ marathon เมื่อ42โลไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนี่ยมาวิ่ง50โลแบบแต่เพจ7นะอย่าบอกว่ายากนะก็ไม่ได้ยากเพจ7แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกแบบ เฮ้ย เอาจริงเหรอ จริงๆนะความรู้สึกตอนนั้นคือผมไหวแค่50นะ เดี๋ยวตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะตัดละแป๊บนึงจะตัดละ <coughs> ความรู้สึกคือ ไม่ไหวแล้วอะ45 โล แต่เชื่อไหมว่า ผมไม่ค่อยแน่ใจมันคือกำแพงไหม แต่ก็ไม่ใช่กำแพง เพราะว่าไม่ได้หมดแรง แต่ความรู้สึกมันมีความรู้สึกแปลกก็คือว่า ทำไมพื้นมันเจ็บขนาดเนี้ย พื้นมันแข็งเป๊กเลยอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเหมือนกับว่า นี่ผมมองจอวางข้างล่างนะ มันเหมือนกับว่า ทุกครั้งที่กระแทกอะ รองเท้ามันแข็งจังเลยอะ นี่ก็เลยอยากรู้อยู่นะว่าเฮ้ยมันแข็งจังเลยมันเหมือนแปะปึ้ง ความรู้สึกนุ่มๆมันหายไปหรือว่า เท้าเรามันด้านไปแล้ว แล้วคือแบบกล้ามเนื้อเรา ผิวหนังเราไขมันเรามันแบบ มันตายแล้ว <laughs> ที่มันอยู่ใต้เท้าอ่ะ มันถูก เหมือนเรา เหมือนอะไรนะ เหมือนสับหมูอ่ะ เราก็สับหมูไปเลย อันนี้ตัดละ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยายต่อ เหมือนเราสับหมูนะ เราสับ ไปเรื่อยๆพอสับไปเรื่อยๆเนื้อมันแบบมันจะแบะจนแข็งเลยนะ นี่กำลังจะ หาวิธีอยู่ เพราะว่า ถ้าเราวิ่ง50โลแล้วมันเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย เหมือนพื้นมันตายอ่ะ ผมกำลังดูว่า เอ๊ะ รองเท้าเหรอ หรือเป็นเพราะว่าไอ้ชั้นผิวหนังเราหรือชั้นไขมันใต้เท้าเรา มันกระด้างแล้วมันแน่นแล้วอะ เรากดมันจนแน่นแล้วอะแล้วมันไปไม่ได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แข็งจัง แล้วตอนช่วง45โลถึง50โลเนี่ยแบบ คืออยากให้ถึงจังเลย <laughs> แต่รู้สึกว่ามันใกล้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราถึง45จะเฮ้ย อีก5มันไม่ทำอ่ะ เสียดายจังเลยถ้าไม่ทำ เพราะกว่าจะมา45โลอ่ะ ผมวิ่งมา5ชั่วโมงแล้วอ่ะ อีก5กิโลอ่ะ มันก็5ชั่วโมงกว่าแล้วก็แค่อีกสัก20-30นาทีเองอ่ะ พอสักเพจ7 7 5 3 อีก35นาทีเอง ให้มันจบไปเลยดีกว่านะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมกลายว่า พอได้ ทำ ภูมิใจครับ แล้วก็จบ และนี่คือสถิติ ที่ อินเสิร์ตเข้ามาเนาะ ก็จะเป็น บันทึกในการมินแล้วกัน ก็เป็นเวลาแล้วก็หัวใจ เวลาที่วิ่ง บอกว่าต้องโหดมาก แต่ ลองดูว่า ในแมน BizRunner จะเดินหน้า ไปถึงขนาดไหน กับซีรีส์ Treadmill Running นะครับ ผมเชื่อว่า คน อาจจะมองว่าการวิ่งลู่ไฟฟ้าเนี่ย มัน เหนื่อยมันเบื่อนะ แต่สิ่งที่ช่วยผมจริงคือทีวี แล้วก็ผมมีความคิดอยู่อย่างคือว่า ถ้าวันหยุดผมอะ ต้องนั่งแล้วดูทีวี5ชั่วโมงอะ ดูหนัง5ชั่วโมง ขามันอยู่เฉยๆนั่งก็นั่งเฉยๆอะ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นว่า แยก ความรู้สึกคือดูหนัง แล้วก็วิ่งไปด้วยได้ไหม5 ชั่วโมง เหมือนใช้เวลาเป็นประโยชน์อะ คือเราก็บริหารกาย แล้วก็บริหารความบันเทิงด้วยบริหารสมองด้วย <laughs> สองอย่างได้ไหมอะ และนี่ครับคือสิ่งที่ ภารกิจแรกที่ทำก็คือภารกิจพิชิต50กิโลบนลู่วิ่งไฟฟ้าครับ แม้วันนี้ผมจะมีวิดีโอมาไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันตัดไปก่อนเพราะแบตหมด เดี๋ยวคราวหน้าถ่ายใหม่แล้วผมได้ถามเพื่อนแล้ว เขาบอกให้ต่อ power bank ครับ แล้วก็เปิดรันยาวได้เลยซึ่ง น่าจะสนุก แล้วก็ คราวนี้ก็เลยแบบอยากจะมาแชร์เพื่อนว่าเพลินจังเลย <laughs> วิ่งลู่ไฟฟ้า แล้วรู้สึกว่าภารกิจเฮ้ยน่าจะไปต่อได้อีกนะน่าจะไปต่อได้อีกนะ น่าจะไปต่อได้แล้วดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ ลู่วิ่งฟ้าตัวนี้จะอยู่กับผมอีกนานแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวกำลังหาวิธีอยู่เพื่อนๆที่ดูแล้วรู้สึกว่า อยากให้แสดงแบบไหนก็บอกได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ เฮ้ยปรับมุมไหนดีอยากให้เป็นอะไรแต่ผมก็ทำเท่าที่ทำได้นะ เราก็ คือมุมมันแคบอะโน้ต8มันไม่วายมากอะมันไม่เห็นเท้าลงอะไรเงี้ยก็ แต่ก็อยากเห็นบริบทอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไปดงเห็นตอนวิ่งใช่ป่ะจะไม่เห็นตอนที่มาหยิบของเครื่องดื่มอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆมันจะมีช่วงนี้ที่ผมต้องสเปรย์เท้าเงี้ย ก็จะได้เห็นเวลาสเปรย์นะผมจะยิงแค่ตรงน่องกับข้อพับนะ ผมจะค่อนข้างห่วงตรงน่องข้อพับ ต่อไปผมยิงข้อเท้าด้วย แล้วก็อาจจะเป็น ชินสปริงด้วยอะไรเงี้ย จะได้แบบให้มัน เขาเรียกว่าทุเลาขึ้น วิ่งได้นานขึ้น นี่นะครับคือความสนุกกับ BizRunner แล้วหวังว่าเพื่อนๆจะติดตามและให้กำลังใจกับในแมน BizRunner ต่อไปนะครับกับภารกิจต่อไปจะ Treadmill Running หรือ แมน Treadmill Runner เนี่ย <laughs> จะไปไกลได้ไกลแค่ไหนนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติด ผู้ติด ชอบกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม กดคอมเมนต์ แล้วก็ unlike ได้เหมือนเดิมนะครับถ้า ไม่ดีผมก็โอ้เวลา unlike ผมก็รู้สึกว่ามี feedback บางอย่าง แล้วถ้ามีกำลังใจแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆ แค่บอกเพื่อนๆไปดูก็ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนหนึ่งคนบ้า ผมจะได้ ไปต่อครับแล้วผมชอบจริงๆกับการได้ทำสิ่งนี้ทำช่อง BizRunner แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ